ยินดีต้อนรับสู่ Practical PDPA ตอนที่ เก้าสิบเก้า ครับ ตอนที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ อีกตอนหน้าก็เป็นตอนที่ หนึ่งร้อย แล้วครับ เดี๋ยวจะทยอยเผยแพร่ไว้นะครับ ในตอนนี้ก็จะคุยว่า ไอ้วัตถุประสงค์ที่ต้องเขียนไว้ใน Privacy Notice ซึ่งผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องทำตามมาตรา ยี่สิบสาม ของกฎหมาย PDPA เนี่ยเขาเขียนเรื่องอะไรกันบ้างฮะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะ คืออย่างนี้ จะเขียนวัตถุประสงค์ใดบ้างไว้ใน Privacy Notice เนี่ย ต้องดูว่าตกลงแล้วองค์กรของเราเนี่ย เราจะต้องทำกิจกรรมงานใดบ้าง ที่เราจะต้องไปทำการวิเคราะห์งานเนาะแบบที่เรียกว่าทำ functional analysis เนี่ยออกมาก่อน และควรอย่างยิ่งนะครับ ที่เราเองจะต้องไปวิเคราะห์ทีละหน่วยงาน แต่ละแผนกแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ไประดมสมองกันแหละ เพื่อมาวิเคราะห์งานว่า เอ๊ะเรามีกิจกรรมงานอะไรกันบ้าง ตามหน้าที่งานหลักต่างๆนี่มีกิจกรรมงานอะไรกันบ้าง ทั้งเนี้ยเวลาที่เราเองไปเป็นที่ปรึกษาให้กับหลาย ๆ องค์กรนะครับ เราก็จะแนะนำให้องค์กรต่างๆเนี่ยไปดูว่าวิธีการปฏิบัติงาน หรือที่บางองค์กรก็เรียกว่าขั้นตอนการปฏิบัติงาน หรือที่เขานิยมเรียกกันว่า work instruction นะครับมีเรื่องอะไรบ้างนะครับไอ้วิธีการปฏิบัติงานหรือขั้นตอนการปฏิบัติงานนี่แหละนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับตัวของกิจกรรมงาน ที่เราจะต้องนำมาใช้ในการที่จะไปวิเคราะห์เพื่อมาเขียน Privacy Notice อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้คือตอนที่สำคัญมากเลยนะครับ เวลาที่เราบอกถึงขั้นตอนในการ implement PDPA เนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญมากคือต้องวิเคราะห์งานออกมา เพื่อให้เรารู้ว่ามีกิจกรรมงานอะไรบ้างที่ต้องทำและในกิจกรรมงานต่างๆเนี่ยเราก็จะไปดูว่าเออ แล้วมันมีข้อมูลส่วนบุคคลใดบ้างที่ต้องจัดเก็บนะครับ จะต้องใช้ฐานการประมวลผลข้อมูลอะไรอ้างอิงในการเก็บรวบรวมข้อมูลอันนั้นนะครับ ดังนั้นจะเขียน Privacy Notice นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำตามมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ย โดยเฉพาะในการเขียนวัตถุประสงค์เนี่ยต้องชัดเจนกันว่าตกลงแล้วเรามีงานอะไรที่ต้องทำนะครับ ถ้าถามอย่างที่ตั้งคำถามมานะว่าแล้วตกลงเนี่ยเราจะเขียน Privacy Notice ในวัตถุประสงค์เรื่องของอะไรบ้าง ต้องบอกว่าตอบยากเนาะเพราะกิจกรรมงานต่างๆ ในงาน เอช อาร์ ของเราเอง หรือแม้แต่งานหน่วยต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมาย ดังนั้นก็ขอยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันนะครับ เอาเฉพาะในงาน เอช อาร์ นะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เอช อาร์ เราจะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ ได้แก่ผู้สมัครงานนะครับ ซึ่งหมายถึงบุคคลที่จะอาจจะได้รับการคัดเลือกมาเป็นบุคลากรขององค์กรนะครับ โดยองค์กรก็จะเป็นผู้เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานโดยตรง หรือองค์กรเองอาจจะได้รับประวัติของผู้สมัครงานนะครับจากแหล่งอื่นนะครับที่เป็นบุคคลภายนอกนะครับเป็นนิติบุคคล เช่น Job Top Gun Job ดี บี อะไรต่างๆ เขาส่งข้อมูลกลับมาให้ก็ได้ แต่เมื่อเรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่องค์กรจะต้องทำเลยก็คือเราต้องแจ้ง Privacy Notice ให้กับผู้สมัครงานเขาทราบนะครับ เมื่อเรารับเขาเข้ามาเป็นพนักงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลของบุคลากร ซึ่งก็จะมีฐานอ้างอิงนะครับ แล้วก็มีการดำเนินการอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะอีกมากมายนะครับ เอาตอนนี้ เอช อาร์ เองก็เลยจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของผู้สมัครงานหรือของพนักงานของเรานี่เยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแต่ต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานของเราหรือของผู้สมัครงานเท่านั้นนะฮะ บางทีเนี่ยเราอาจจะเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลในครอบครัวของผู้สมัครงานหรือของพนักงานด้วย เช่น บิดามารดาคู่สมรสบุตรของพนักงานของเรา รวมทั้งอาจจะมีกรณีที่เป็นบุคคลที่สามารถติดต่อได้ ในกรณีฉุกเฉิน บุคคลอ้างอิง ผู้รับประโยชน์หรือผู้ค้ำประกันการทำงานของกรณีของผู้สมัครงานแบบเนี้ย เราจะเจอข้อมูลต่างๆเยอะมาก ก็ธรรมดาอยู่เองแหละครับ ที่องค์กรโดยทาง เอช อาร์ นี่แหละ จะต้องทำการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ จากหลากหลายช่องทาง ก็จะต้องมีวิธีการนะครับ ในการที่เราจะต้องไปบริหารจัดการข้อมูลในช่องทางต่างๆนั้นนะครับ และเมื่อเราเก็บข้อมูลเข้าสู่ระบบของเราแหละ เราเองก็ต้องไปเขียนนะครับ เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ฐานการประมวลผลข้อมูลไว้นะครับ ให้ครบถ้วน นี่เป็นหน้าที่ขององค์กรนะ ในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะ ที่เราจะต้องแจ้งรายละเอียดต่างๆ ตามมาตรา ยี่สิบสาม กำหนดไว้นะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่องค์กรได้เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงาน หรือจะเป็นของพนักงานไว้ก็ตาม ก่อนวันที่กฎหมาย พี ดี พี เอ จะบังคับใช้เนี่ย เราจะต้องไปบอกกับเขาตามมาตรา เก้าสิบห้า คือต้องไปบอกว่าเออเขามีสิทธิ์ที่เขาจะเพิกถอนความยินยอมนะ หรือจะยกเลิกการให้ความยินยอมที่เคยทำมา โดยติดต่อมายังองค์กร ตามรายละเอียดของการติดต่อที่ระบุไว้ในหน้าเว็บไซต์ หรือจะระบุไว้ในแหล่งอื่นก็ตามเพื่อดำเนินการในเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งอันเนี้ยย้ำนะครับว่าเราจะต้องทำเรื่องอะไรต่างๆเยอะมาก และเราจะต้องมีเวลาพอสมควรกับการที่จะจัดการเรื่องแบบเนี้ย ดังนั้นก็ไม่อยากให้นิ่งนอนใจนะ กับการที่จะต้องทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้เข้าใจเลยนะครับว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เรากำลังหาวัคซีนเนาะ หาวัคซีนทางเลือกต่างๆ เพื่อที่จะ support กับพนักงานของเรา ผู้บริหารของเรานะครับ มันก็เลยจะวุ่นวายเล็กน้อยแต่ธรรมดาครับ มันไม่ได้มีงานแบบนั้นที่ต้องทำอย่างเดียว อันนั้นเป็นเรื่อง critical กับพนักงานก็ดำเนินการไป แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตัวกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ มันก็นับเวลาถอยหลังอยู่ทุกๆวันนะครับ ถึงแม้เดือนมิถุนาปีหน้าก็อีกหลายเดือนอยู่นะครับ แต่การ implement สิ่งต่างๆตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมันใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ ก็อยากจะฝากในประเด็นนี้ไว้นะครับ แล้วก็แนะนำเลยครับว่า เวลาที่เราเขียน วัตถุประสงค์ใด ๆ ที่อยู่ใน Privacy Notice เนี่ย ขอให้เริ่มต้นจากการวิเคราะห์งานออกมาให้เรียบร้อยก่อน ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็ไปดูว่ามันมีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้างนะครับ ที่ต้องมีการจัดเก็บ แล้วเราจะเอาพวกฐานการประมวลผลข้อมูลใดมาอ้างอิง หลังจากนั้นก็ไปเขียนรายละเอียดให้มันครบนะครับ ตามมาตรา ยี่สิบสาม ที่กำหนดไว้ เรื่องแบบนี้ไม่ยากเกินไปครับ แต่มันด้วยความเยอะของข้อมูลนะมันก็เลยต้องใช้เวลาสักเล็กน้อย ก็ค่อยๆทำไปครับ เดี๋ยวมันก็จะสมบูรณ์เรียบร้อยเองครับ